ใครที่ดูคลิปนี้ครับเราติดตามไอ้ห่าควายนี่ไปเลยนะครับ
มึงไปดูของมึงดิไอคลิป10 บาทนึงอะ
เอาดีครับทุกท่านนะครับอยู่กับเราอยู่เช่นเคยนะครับเราคือใครก็ไม่รู้นะครับ
สวัสดีครับผมคือเป็กโอเคเกมเมอร์ไปติดตามด้วยนะครับไปช่องนี้มันกากครับผมลงคลิปเลทเทนไหมครับรับรองครับแจกแบบแน่นอนครับ
มึงไปดูคลิปมึงดิแล้วมึงจะเห็นคอมเมนต์
เอาคลิปผมครับคลิปผมมันไม่ดีไม่เฟียสักเท่าไหร่นะครับบอกไว้เลยว่า
ปลาบินได้นะครับ
ถึงปลาจะบินได้ครับสวรรค์ก็บินดีครับ
สับเหี้ยอะไรมันวะ
คำศัพท์ของเราในวันนี้ขอเชิญคำว่าปลากินถั่ว และเอาในตูด ข้างในมีสิว ตูดเป็นแผลเหรอ
มันบ้าเขาอย่าไปฟังมัน
เฮ้ยวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่ว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกมอะไรวะมาดูดิ
เราจะมาดูเพื่อนโหลดเกมมันนะครับเอ้ยไม่ดีเราไม่ใช่โหลดเกมเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณยามม่วงนะครับคุณยามม่วงครับได้ข่าวว่าคุณมีสองหน้าอารมณ์นะครับ ถามหน่อยนะครับคุณชอบกินหน้าไหนครับ
ห่วย
หน้ากล้วยอะครับกล้วยไม่อร่อยนะครับเอาไว้ซ้อมบอลไม่ใช่ซิกแซกอะซิกแซกอะ
ไม่กูกำลังชักควายอยู่
ชักกล้วยอะชักกล้วยอะโอ้กินกล้วยอะเนี่ยคุณนี่เก่งนะเนี่ยกินกล้วยเยอะ
กูจะตามหามึงที่บ้านเว้ย
โอ้ตามหาผมที่บ้านผมรู้นะว่าลุงทำงานที่ไหนอะ
กูคือ เฟดดี้ที่ เชี่ยเราก็ลืมชื่อ
เฮ้ยคุณลุงครับ ผมจะขอถามคุณลุงนะครับทำไมปากอีกซีกหนึ่งเป็นอย่างนั้นอีกปากหนึ่งยิ้มครับ
อ๋อตอนนี้กำลังได้ลมน้องอ๋อ
อ้าวทำไมลุงสีม่วงครับลุงเป็นอาเบะหรือเปล่าชอบสีม่วงเนี่ยลุง
โอ้ไม่ไหวแล้วเพื่อนอ๋อ
โอ้งั้นเหรอครับคุณลุงก็ไม่มีอะไรหรอกนะวันนี้ขอสต็อปก่อนนะไปสัมภาษณ์อีกคนนึง อ้าวแล้วก็กลับมาเช่นเคยนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิม แล้วก็อยู่กับรูปนี้ครับรูปอะไรวะ
กัดเฟดดี้ครับน้องลืมชื่อพี่ได้ไงนะแล้วพี่ฆ่าเลย
ชื่อแฟนแบร์ใช่ป่ะครับ
เออนั่นแหละคล้ายๆก็อดเฟดบี้อ่ะเออ
แล้วไม่พุงแล้วไม่ตรงแหวกกลางพี่หายไปไหนครับมีแต่ฟันครับ
อ๋อก็พี่อ่ะไปฆ่าคนเว้ย และพ่อของคนคนนั้นอ่ะมันเอาบังตอมาฟันพี่อ่ะน้องพี่เลยโกรธแค้นมันตั้งแต่นั้นเลยพี่เลยไล่ฆ่าคนเลยน้องตั้งแต่นั้นมา
ทำไมพี่ใส่หมวกสีม่วงครับแล้วก็ผูกโบสีม่วงครับพี่เป็นอาเบะเหมือนยาม่วงป่ะพี่
พี่จะเอาตูดน้อง
อะไรลุงเนี่ยลุงเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องเลยเป็นโรคตาแดงแท้ๆไม่ใส่แว่นดำไหมเนี่ยลุงเนี่ย
แล้วมึงได้ตายไม่ดีเถอะนะ
โอ้ยจบแค่นี้ลุงเอ้ยเอ้ยขอถามลุงก่อนอีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่กระดุมมันเป็นสีดำสีขาวอ่ะกระดุมลุงเนี่ยมันแปลกนะยอมรับเลยลุง
กูไปย้อมสีที่ห้างมา
ห้างไหนลุงอยากรู้
ห้างสามหน้า
ดีแล้วลุงเนี่ยเผาร้านทิ้งแม่งเลย เราก็ไปอยู่อีกคนหนึ่งนะแบบ อ้าวสวัสดีครับลุงแซมไม่ลุงแซมนี่ตาสีฟ้าครับ
พี่ชื่อแซมน้องไม่ได้แซมหัดจำไว้ไม่งั้นมึงตายแน่
อันนี้ รถพิซซ่าเหรอพิซซ่าแซมเหรอ
ไม่เว้ยพี่ชอบกินพิซซ่าเอ้ยไม่ใช่พี่ชอบกินซอสมะเขือเทศเออถูกแล้วแหละ
อ้าวงั้นลุงทำไมลุงต้องมีกระดูกนะครับสีฟ้าฟ้าอยู่ครับ
ลุงคือ monster ใต้ดินลูก
อ้าวไม่ monster ใต้ดินทำไมลุงใส่เสื้อผ้าด้วยเหมือนคนเมืองอะลุง
ก็กูอยากใส่อ่ะ
ลุงไม่ต้องใส่ก็ได้นะลุงกลัวหนาวเหรอใส่เสื้อกันหนาวด้วยเนี่ย
กูอยากเท่อะตัวเขาเขียนมาอย่างเงี้ยเรื่องของกูอะมึงจะเอาไงฮะ
แล้วทำไมอีกลูกกระตาหนึ่งทำไมมันบุบอะลุงแล้วไม่มีแหละอีกลูกกระตาหนึ่งสีฟ้า
ถ้ากูลูกกระตาสีฟ้าสองตัวโลกแม่งก็สลายแล้วแหละเหี้ย
อ๋องั้นเหรอลุงโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยลุงแล้วลุงจับหัวใจทำไมลุง
หัวใจมึงอ่ะกูจะบีบให้แตกเลยเหมือนดวงเนี้ย
เอ้าไม่ลุงไม่ใส่รองเท้าอ่ะลุงใส่เสื้อใส่อะไรพอไม่ใส่รองเท้าใส่หมวกอ่ะลุง
ไม่ใส่พ่อนี่กูใส่เนี่ยเห็นไหม
ลุงแปรงฟันบ้างไหมเนี่ย กินหรือ
มึงเห็นกูไหมเนี่ยกูพูดลำบากมากเลยเนี่ยยิ้มทั้งวันไอ้เหี้ย
เอ้ยเพราะอะไรเหี้ยไม่อยากคุยกับลุงละไปคุยกับคนอื่นกันมาไปคน อ้าวสวัสดีลุงสกิน
พ่อมันสกินกูพูดไม่ได้มึงไปแล้วนะไอ้เหี้ย
เอาละโอ้โทษลุงไปก่อนนะลุงไปอ้าวแค่นี้ก็จบแค่นี้นะครับนี่คือการบ้าของผมครับกับเป็กเกมเมอร์นะเป็ก
เป็กโอเคเกมเมอร์
เออครับเป็กโอเคเกมเมอร์ครับโอเคตลอดนะครับทุกเรื่องทุกเวลาอยากไปทำอะไรก็ทำโอเคนะครับ
ครับผม
แล้วก็เจอแล้วเราก็เดี๋ยวค่อย cast เกมบ้ามั่วขี้แตกเท่าไหร่ออกมาแล้วก็เจอหน้าปากซอยแล้วก็ขับแว้น
มึงพอไอ้เหี้ย
แล้วก็ จบแค่นั้นแหละโอ้จบสักทีเหอะไม่ไหวแล้ว